ตำรวจไซเบอร์บุกรวบสาวแก๊งอายุน้อยล้าน การจับกุมผู้ต้องหาและความเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์ วันที่ 8 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาทีมตำรวจไซเบอร์ในพื้นที่ตำรวจแห่งชาติ ได้ดำเนินการจับกุมแก๊งอายุน้อยร้อยล้านที่มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการเว็บพนันออนไลน์ ที่มีเงินหมุนเวียนมากถึง 25 ล้านบาทขึ้นไป โดยการทำการตรวจค้นและจับกุมในพื้นที่ต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดสระแก้ว รวมทั้งจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา ตำรวจได้สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 8 คนที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์คอบอคลับ ลาเบ็ด999 เคเบ็ด และ Texas 555 ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีการประกอบการพนันอย่างผิดกฎหมาย โดยมีการฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน และการแพร่กระจายข้อมูลที่ผิดกฎหมาย นอกจากนี้ในการตรวจค้นล่าสุดทีมตำรวจไซเบอร์ได้จับกุมผู้ต้องหาอีกคนนางสาวฐานิดา ข้อมูลส่วนตัวที่เปิดเผยถูกสงวน ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีส่วนร่วมในการดูแลเงินหมุนเวียนของเว็บพนันการจับกุมนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตั้งของเธอที่เป็นอาศัยณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยมีการพบหลักฐานและของกลางที่เชื่อมโยงกับการกระทำผิดกฎหมาย นอกจากนี้นางสาวฐานิดายังมีการเดินทางข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านเดือนละ 2-3 ครั้ง ซึ่งนำสันนิษฐานให้เชื่อว่าศูนย์บัญชาการของเว็บพนันออนไลน์น่าจะตั้งอยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านตามหลักฐานและข้อมูลที่ได้รับ ทั้งนี้ทางตำรวจไซเบอร์จะดำเนินการสืบสวน และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพื่อให้ยุติธรรม และลดอัตราการกระทำผิดกฎหมายในด้านเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งเป็นปัญหาที่สังคมต้องรับมืออย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง